วันนี้ก็เข้ามาแฟนอาร์เซนอลแฟนเชลซีเข้ามาหน่อยนะครับเข้ามาพูดคุยกันมาบลัฟกันนิดนึง
ก็ต้องมีบ้างแหละ นะฮะ ฮะ
ปกติเนี่ยเห็นแต่แฟนลิเวอร์พูลกับแฟนแมนยูเต็ดบลัฟกัน
เดี๋ยว กูว่าเดี๋ยวสักพักเดี๋ยวต้องแฟนลิเวอร์พูลแมนยูเข้ามาทะเลาะกันอีกเมื่อกี้ผมเข้าไปอ่านในเพจบอหมูนะฮะ
ฮะ ครับ
ทะเลาะกันวู้หูไอ้คุณเดชสงวนนามแม่งมาตั้งมาเม้นอะไรไม่รู้เข้าไปด่ากันเละแบบ
เละเทะ
กลายเป็นเรื่อง
สังคมสาธารณะ
ฮะ
เขาบอกอาร์เซนอลกันทั้งบ้านเลย
แฟนเชลซีก็เยอะนะ
แต่วันนี้เชลซีต้องชนะไง
ไม่ใช่เหมือนว่าให้เชียร์อาร์เซนอล
อ๋อไอเชียอาร์เซนอล
โอ้โหแต่ผมทึ่งโอบาเมยองนะเล่นไม่ตกเลยอ่ะเล่นดีมาก
คือเอาตั้งแต่โอบาเมยองมาพรีเมียร์ลีกเนี่ย รับวันแรกเลยนะเขาเป็นคนที่ยิงมากที่สุดเท่ากับซาร่านะไม่มีใครยิงมากกว่าโอบาเมยองและซาร่าแล้ว
ยิงที่สุด
นะครับแล้วน่าจะมีประตูตั้งแต่ครึ่งแรก
ได้มีประตูตั้งแต่ครึ่งแรก
พอช่วงหลังเนี่ยจะสังเกตในช่วงที่บีบสูงเนี่ยมันมีจังหวะ 3-4 เที่ยว
อือฮึ
ที่บอลวางยาวไปทางอาปิโกด้า ให้เห็นเลยว่าแซงนะ
พาทัวร์เลยอ่ะ
มันเห็นแล้วลูกนี้มันเห็นแล้วเพราะฉะนั้นอาปิโกด้าเนี่ยประสบการณ์อย่างเขาเนี่ยมันควรที่จะเลือกทางวิ่งทางอะไรที่มันฉลาดกว่านี้
ครับ นั่นน่ะดิ
คือมันต้องดึงตัวเองที่มันไม่ต้องไปวิ่งพร้อมเขาหรือตามหลังเขา
ลูกที่เสียจุดโทษเนี่ยโดนกินเลยนะ
โดนกินเนี่ยมันมีแสดงให้เห็นแล้วล่ะพอเริ่มจะเห็นทางปุ๊บเนี่ยก็เชลซีจะไม่ค่อยดันแล้ว
ครับ อือฮึ อ่า
ไม่ค่อยดันแล้วพอไม่ดันเพราะถ้าหลังไม่ดันนะกลางมันก็ไม่ขยับ
อือฮึ
มันก็กลายเป็นต้องลงไปรับตามกัน
มา
คุณไปเปิดพื้นที่ว่างไม่ได้เพราะว่าหน้าอาร์เซนอลมันเร็ว
ดูแล้ววันนี้ก็แพ้ชนะกันที่ยุทธวิธี
ใช่
ว่าใครจะ
แล้วหลังเชลซีน่าจะมีเซนส์ไหมพี่ก็ซูมาได้คิดเซนเส้นได้
ก็บอกซูม่ามีเซนส์แล้วโอ้โห
คิด
การติติงหรือพูดคุยมันก็พูดได้นะแต่ว่าใช้คำเนี่ยบางทีก็
ให้มันสุภาพหน่อย นะ
Man of the Match แอนโทนีเทเลอร์เดี๋ยวผมจะหาคอมเมนต์ที่มันแบบว่าไม่ด่ากันไม่ด่ากันนะครับซึ่ง ไม่มี
ไม่มี
คือส่วนใหญ่ก็แน่นอนว่าประเด็นมันกรรมการเนี่ยมันเยอะยังไงก็ใจเย็นๆนะใจเย็นหน่อยนะฮะใช่แฟนบอลเชลซีแฟนบอลอาร์เซนอลก็คุยกัน
เฮ้ยอาร์เซนอลได้แชมป์ยังใจร้อนอีกเหรอ
เอาไปว่าทีมเขาอะไรเงี้ย
ว่าทีมเขาว่าไอ้ลูกน่าจะ
ว่าทีมเขาว่าโกงอะไรเงี้ยไงแต่จริงๆนักเตะอาร์เซนอลเขาก็เล่นของเขาไปเขาไม่ได้รู้
อ๋อเฮ้ย ไม่ได้ว่าอาร์เซนอลสักคำเลยเนี่ยว่ากรรมการ
ไม่เขาว่ากันเองหมายถึงว่ากันเอง
อ๋อว่ากันเองเขาทะเลาะกันเองเหรอ
แบ่งกันไปยุโรปทุกทีมเลย Big Six ใช่ไหมก็คืออาร์เซนอลเป็นแชมป์เนี่ยไปหมด
ไปหมดเลยฮะ
เกิดมีสเปอร์เนี่ยก็เหนื่อยหน่อย
Big Six สเปอร์ต้องมาเล่นรอบคัดเลือกรอบสอง
ผ่านรอบ2ปุ๊บเข้ารอบแบ่งกลุ่มเลย เตะรอบ3 อีก
ต้องไปเล่นรอบเพย์ออฟอีก
สถิติแล้วอาร์เซนอลก็ถือว่าเป็นเจ้าแห่ง FA คัพตัวจริงในเวลานี้
ตอนนี้คืออาร์เซนอลคือสิงห์บอลถ้วย
สิงห์บอลถ้วยตัวจริงเลย
ตัวจริงเลยครับตัวจริง
ผมว่ามันก็มีบางนัดที่ทีมที่พวกพี่เชียร์ได้ผลประโยชน์จากกรรมการเหมือนกันครับดังนั้นยินดีกับอาร์เซนอลด้วย
ก็ยินดีเรายินดีด้วย
นะ คือถ้าพูดถึงเรื่องของ การ
ชัยชนะอะไรก็ว่ากันไปก็ยินดีกับเขาด้วยเนี่ยนะใครได้แชมป์อ่ะ
ครับหรือว่าการได้เปรียบเสียเปรียบจากเสียงนกหวีดเนี่ยบางทีมันก็บางครั้งเราได้ประโยชน์บางครั้งเราเสียประโยชน์ใช่ไหมแต่ว่าอย่างวันนี้แฟนบอลอาร์เซนอลเขาอาจจะมองว่าโอ้โห
ใช่
ไอ้แฟนบอลเชลซีจะมองว่าโอ้โหมันเสียประโยชน์ที่กูทั้งนั้นเลยนะอะไรแบบเนี้ย
ถ้าเขายกมาแล้วมันไอ้ข้างล่างมันขึ้นไปด้วยป่ะฐานมันไม่ขึ้นมาด้วยเออ
ฐาน จริงๆมันต้องยกไปเฉพาะถ้วยฐานไม่ต้องยก
เออ เออเออ
แล้วกี้จะชูยังไงอ่ะ ไม่มีใครบอกโอบาด้วยนะ
เออ
แล้วชูยังไงฐานก็ต้องมาวางข้างล่างอยู่ดีอ่ะตอนนี้ก็เดิน
อ้าวฐาน
ถ้วยตก ถ้วยตก ขออภัยที่ร้านผมเนี่ยแฟนบอลจะต่อยกันแล้ว
ต้องชื่นชมอาร์เซนอลก็เลยเพราะว่าตอนเห็นรอบรองที่มี4ทีมมีแมนซีแมนยูเชลซีอาร์เซนอลเนี่ย
เบาคือตัวเขาอ่ะเบาสุดเลยนะ
โอ้โห
อืม
อาร์เซนอลนี่1จ่าย7เลยนะ
อืม
จริงเหรอพี่
เออบางที่1จ่าย10ด้วยซ้ำ
หลังจากจับเจอแมนซิตี้อีกอ่ะถูกป่ะ
รอบรองอ่ะเออ1จ่าย 10ไม่ใช่1จ่าย7 1จ่าย10เลย
ยิ่งอย่างเจอแมนซิเนี่ยเขามองว่าไม่ผ่านแน่
ไม่ผ่าน
ใช่พี่
ผ่านซะงั้น
แล้วกลายเป็นว่าโอบาเมยองเป็นคนแรกนับตั้งแต่เอียรัช
อ่า
ปีเท่าไหร่86หรือยังไงเนี่ยที่ยิง2ประตูในรอบรองรอบชิง
ครับ
ๆอืม
ในปีเดียวกัน แล้วโอบาเมยองฟอร์มแบบนี้นี่ยังไงผมว่าก็ไปแหม อย่าปล่อยเขาไปเลยนะไอ้โล้นมันดีจริง
อาร์เซนอลไม่ <laughs> เออพีมให้มันสร้างสรรค์อย่างนี้เออ
คุณ
คือจะด่าแต่ว่าใช้คำพูดเป็นคำชมมันนึกไหม
เปรทรบอกว่าคนด่ากรรมการเต็มเลยครับ
เออ
ครับ